Baby, spin. So go ahead and just spin, yeah, spin for me. Won't you?
ฮัลโหลทุกคน วันนี้นะคะมาพร้อมกับคุณสามีด้วยนะใส่ชุดขาวนี่ไม่ได้จะไปปฏิบัติธรรมนะทุกคน จริงๆแล้วเนี่ยโบอ่ะจะมาลองเป็นลูกบ้านของสิงห์ เอสเตท 3 วันนะคะ คือเขาบอกว่าเป็นลูกบ้านของที่นี่เนี่ยจะได้ใช้ชีวิตแบบสุด exclusive ไปเลย เราก็อยากจะมาพิสูจน์เนาะว่ามัน exclusive แบบไหนนะคะทุกคน นี่นะคะ ลูกบ้านทุกคนเนี่ยจะได้เป็นสมาชิกของสิงห์ เอสเตท Family นะคะ ซึ่งก็คือการแบบมอบสิทธิพิเศษให้กับลูกบ้านนะคะ เขาก็จะมีประสบการณ์ต่างๆ แล้วก็กิจกรรมพิเศษพิเศษเนี่ยให้ทำตลอดทั้งปีเลย และในครั้งนี้นะคะที่โบได้แฝงตัวนะคะ มาเป็นลูกบ้านของสิงห์ เอสเตทเนี่ยโบก็เลยได้รับสิทธิพิเศษค่ะ มาร่วมงานเทศกาลบอลลูนนานาชาตินะคะ ที่จังหวัดเชียงรายค่ะ ซึ่งในงานนี้เนี่ยจะมีบอลลูนนะคะกว่า 30 ลูกจาก 11 ประเทศเลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้มาคนเดียวนะคะนี่ค่ะนอกจากคุณสามีแล้วนะคะ ยังมีคุณแม่มาด้วยค่ะ คนมาทั้งบ้านเลยจ้า ถึงแล้วทุกคนเชียงราย เดี๋ยวทีมงานเนี่ยเขาจะพาลูกบ้านนะคะ ไปรับประทานอาหารกันก่อนค่ะวันนี้ขึ้นบอลลูนพรุ่งนี้นะคะ วันนี้เราไปเที่ยวที่อื่นกันก่อนค่ะ อาหารคือ decoration สวยมากทุกจานเลยอ่ะน่ากินมาก
มันหวานก็หวานหวานมีความสุขในการกินจังเลย
ทุกอย่างหวานหมดกลัวเป็นเบาหวาน
พักมาทำไม และตอนนี้นะคะเขาก็พาลูกบ้านทุกคนนะคะ มาเที่ยวที่วัดร่องเสือเต้นค่ะ ซึ่งศิลปกรรมที่นี่เนี่ย คุณไหมคะ คล้ายๆของอาจารย์เฉลิมชัยคล้ายๆของวัดร่องขุนเนาะก็คือคนที่ออกแบบเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ เฉลิมชัยค่ะ ลายเส้นเนี่ยจึงมีลักษณะ detail ที่มันแบบวิจิตรมีความแบบละเอียดอ่อนนะคะ แต่ว่าที่นี่เนี่ยใช้เป็นสีน้ำเงินนะคะ ที่วัดร่องขุนจะใช้เป็นสีขาวนะคะ ไหนๆมาแล้วนะคะ ขอนั่งสมาธิแป๊บหนึ่ง
แบบโครงการของ S Life นะคะ Exclusive
และนี่นะคะก็คือห้องที่โบพักนะคะโห สวยใหม่ ดูดีทีเดียวแหละ พี่บู อุ้ยเขามีดอกไม้ให้ด้วยอ่ะ นี่ให้เราปะเนี่ย S Life Memorable Experience สิงห์ Estate โอ้เขาให้ดอกไม้ด้วยอ่ะ สวยจังเลย โอ้ยเซอร์ไพรส์มีเซอร์ไพรส์ให้ด้วยอ่ะ ทุกคนดูนี่ มีเซอร์ไพรส์ด้วยนะคะ เขาให้ช่อดอกไม้เมื่อวานวันวาเลนไทน์ไงโอ้ยสวยจังเลย ดอกไม้สวยมากดู นี่
เนี่ยมาม่าบอกไม่หิวไม่หิวพอเห็นอาหารน่าทานหิวเลย
ตอนนี้เรามาทานมื้อเย็นแล้วนะคะ ที่ร้านภูพิรมนะคะ ซึ่งอยู่ในบริเวณ สิงห์ปาร์คนะคะ จุดที่จัดงานเทศกาลบอลลูนนานาชาติเนี่ยก็อยู่ในสิงห์ปาร์คเหมือนกันอยู่ที่เดียวกันเลยนะคะ แต่อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เพราะว่าสิงห์ปาร์คคือกว้างมาก ต้องบอกว่าจริงๆรอบๆนี้เป็นวิวภูเขาหมดเลยนะ เพียงแต่ว่ามืดแล้วมองไม่เห็น แต่ว่าเดี๋ยวอาจจะได้มาเห็นพรุ่งนี้ เพราะว่าพรุ่งนี้เราก็จะมาอีกทีเพื่อมาขึ้นบอลลูนตอนเช้ากันแต่ตอนนี้กินอาหารกัน ทุกคนนี่โบอยู่ในงานเทศกาลบอลลูนแล้วนะคะ สวยมาก แต่ว่า วันนี้เนี่ยไม่ได้มาขึ้นบอลลูนนะคะ ขึ้นบอลลูนพรุ่งนี้เช้า วันนี้เนี่ยมาดูคอนเสิร์ตค่ะ เพราะว่างานเทศกาลเนี่ยมีหลายวันเนาะ เขาก็จะมีคอนเสิร์ต เขาก็มีคอนเสิร์ตทุกวัน <laughs> เอามา มา นี่ เอาโปไปแล้วโป แต่ละคน รับไม่ได้อะ <laughs> หูยคนแบบเยอะมากๆ ตรงนี้เป็นบริเวณคอนเสิร์ตนะคะ คืองานเนี่ยจะมี 5 วันนะคะ อย่างที่บอกว่าจะมีคอนเสิร์ตทุกวัน นี่คนมารอชมคอนเสิร์ตคือเยอะมากอ่ะ แล้วก็จะมีบูธต่างๆ มีของกินขนมอะไรอย่างนี้ขายเต็มไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเดินดูบูธกัน
I can't believe that you came into my life. You made me feel again. Now it's my turn. You say you've always been a little bit shy, but I can put
เฮ้ย ในบรรดาบูธทั้งหมด มีบูธของลูกบ้านสิงห์ เอสเตทด้วยทุกคน อันนี้เป็นบูธของสิงห์ เอสเตท Family โดยเฉพาะเลย เดี๋ยวเข้าไปดูว่าเขาจะมีอะไรให้กับลูกบ้านบ้าง
ดื่มครับมีคุกกี้แล้วก็มีชา
คือให้หยิบได้เลยเหรอ
อูหลงครับ อ๋อแล้วต้องทำกิจกรรมก่อนครับผม
กิจกรรมอะไรคะ
จะเป็นการถ่ายรูปแล้วก็โพสต์แล้วก็ติดแฮชแท็ก
โอ้ยง่ายมากเลยอ่ะ
ใช่ครับง่ายมากเลยครับ
เดี๋ยวพี่ไปถ่ายโพสให้เยอะๆเลยกันพี่หยิบไปเลยนะ
อ๋อพี่ต้องถ่ายก่อนครับผม
ถ่ายก่อน อุ้ยดีจังเลยอ่ะ ถ่ายรูปให้ของเลยอ่ะ ให้อะไรอีกบ้างอ่ะ
น้ำด้วยได้ไหม
เอาขอน้ำด้วย เลย2 แก้ว โชคดีนะเนี่ย แฝงตัวไปเป็นลูกบ้าน <laughs> น้องเขาไม่รู้
For me. Won't you spin? Don't let the doubt in you win. I know you feel it within. So go ahead and just spin, yeah, spin for me. Won't you?
โชว์พลุที่เราดูเมื่อกี้นี้นะคะ เขาบอกว่าในแต่ละวันเนี่ยโชว์เนี่ยจะไม่เหมือนกัน มันจะมีโชว์อื่นๆอีกนะคะแต่ใครมาทั้ง 5 วันเนี่ยก็จะได้ดูโชว์ที่แตกต่างกันออกไป
Won't you?
ขณะนี้นะคะเป็นเวลา
ตี 5:50
ขณะนี้เป็นเวลา 5:50 นะคะ แล้วก็อุณหภูมิข้างนอกเนี่ยคือ 16 องศา <laughs> หนาวหนักกว่าเมื่อคืนอีกนะคะ นี่โบแบบว่าใส่ข้างในเป็นรองจอนแล้วก็ใส่เสื้อคลุมอีก2ชั้น ส่วนคุณแม่ก็ยังใส่แจ็คเก็ตบางเบา ทนต่ออากาศดีเหลือเกิน นี่เรากำลังจะเดินทางไปขึ้นบอลลูนค่ะทุกคน เหมือนผีเลยดูดิ <laughs> แสงไฟในรถตู้ เดินทางไปขึ้นบอลลูนกันค่ะทุกคน ค่อยๆเป่าลมเข้าบอลลูนเพื่อให้มันพองตัวเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเขากำลังจะตั้งบอลลูนขึ้น ใหญ่มากดูดิ จริงๆนะคะ เดี๋ยวก่อนขึ้นเนี่ยจะต้องมีการชั่งน้ำหนักด้วยนะคะ เพราะว่าตะกร้าบอลลูนแต่ละอันเนี่ยรับน้ำหนักได้ไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับไซส์ ฉันกลัว ขึ้นอยู่กับไซส์ความใหญ่ของบอลลูนและตะกร้า ทุกคนโบขอสารภาพที่นี้เลยนะ ว่าโบขอไม่ขึ้น <laughs> กลัวความสูงด้วยนะคะ แล้วก็กลัวเสียงกู้ไฟด้วยนะคะ ก็คือ เป็นกำลังใจให้มาม่านะ อันนี้คือโบวี่ในวัย39กลัวนะคะส่วนคุณแม่ในวัย70นะคะคุณแม่ในวัย70คือแบบว่าอยากขึ้นมากตอนนี้ก็ ร้อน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  ร้อน ไปกอดฝากด้วยนะ ฝากด้วยนะ ฝากด้วยเดี๋ยวถ่ายขึ้นไป อากาศ ตอนไปตุรกีเนี่ยโบก็ไม่ขึ้นบอลลูนนะคะโบก็ถ่ายรูปข้างล่างยืนข้างล่างแล้วถ่ายรูปบอลลูนเอานะคะ ไม่ขึ้นค่ะ บ๊ายบาย นี่นั่นไงสีน้ำเงินนั้นไงบายบอยสีน้ำเงินตาสิงอันนั้นเลยนะคะ มามากำลังดูวิวอย่างชิล
ตั้งแต่อยู่คัปปาโดเกียนางก็ไม่ได้ขึ้นนะครับ แล้วมาที่นี่ก็ดันกลัวความสูงอีกก็ไม่ได้ขึ้นก็ เสียใจกับโบวี่ด้วยนะครับ
เนาะจริงเนาะเนาะไม่ได้ประสบการณ์สุดยอดเลยเนาะที่เอาไปคุยได้เยอะเลย
บายบาย เขาจะเห็นเราไหมนะ อาจจะเห็นก็ได้นะ
นางบอกว่านางอยู่ตึกสูงแล้ว
ครั้งหนึ่งครั้งหนึ่ง ของหมาม่าครั้งที่สอง
นางอยู่ตึกสูงแล้วก็ไม่จำเป็นต้องดูข้างบนก็ได้
<laughs>
เดี๋ยว เราจะ นั่งรถนะคะเพื่อไปรอรับพวกเขาในจุดลงจอดนะคะทุกคน เมื่อกี้นี้นะคะได้รับสายจากคนบนบอลลูนนะคะบอกว่าเขายังหาจุดลงอยู่นะคะ ยังไม่รู้เลยจะไปลงที่จุดไหนนะคะเพราะว่าบอลลูนเนี่ยเขาจะแบบลอยไปตามแรงลมแล้วแต่ว่าแรงลมจะพาไปที่ไหนนะคะก็คือตอนนี้เนี่ยทางโบก็เลยนั่งรถมารออยู่ที่มุมมุมหนึ่งนะคะ <laughs> เพื่อรอให้เขาแจ้งว่าเขาจะไปลงกันที่จุดไหนนะคะจะได้ขับรถไปรับได้ถูกค่ะ จอดแล้ว เรามารับแล้วแต่คือเรามาผิดลำ <laughs> เอามันเป็นลำของน้องคริสตี้ มันเป็นลำของน้องวิ่งหนีเหรอ วิ่งหนีบอลลูนล่ม ฉันต้องวิ่งหนีใช่ไหม ฉันต้องวิ่งหนีด้วย ฉันต้องวิ่งหนีตามเขาด้วย มารับผิดลำค่ะทุกคน โอ้แล้วแม่อยู่ไหนเนี่ย เอาแม่อยู่โน่น แม่อยู่ตรงนู้น
ตอนนี้เรากำลังจะลง landing สู่น้ำนะครับ ตอนแรกพี่เขาบอกว่าจะลง landing ลงน้ำก็ ไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องจริง แต่ว่าตอนเนี้ย
ไม่
ใกล้น้ำแล้ว
ที่ดูจากบนรถก็คือเหมือนมาม่าเขาลงจอดแล้วนะคะ เขาโอเคไหมเนี่ย สรุปอะไรคือเขาลงกลางบ่อบัวเหรอหรือยังไง <laughs> ยังไงกันนะ ดีนะไม่ขึ้น <laughs> คนที่ขึ้นก็คงจะสนุกน่าดู ลงไม่ได้จ้า ขึ้นใหม่ อ๋อ คือลงจุดนี้เก็บบอลลูนบ่ได้ เขาก็เลยต้องลอยขึ้นไปไหม <laughs> เป็นไงล่ะ มาม้าอยากเล่าใจ <laughs> จากผู้โชคดีกลายเป็นผู้ประสบภัยแล้ว <laughs> แม่ฉันโอเคไหม <laughs> เป็นไง ตื่นเต้นเร้าใจเลยใช่ไหม สุดยอดเลยหาที่ลงไม่ได้อ่ะ
ชิลมากเลยอ่ะ มันเป็นประสบการณ์ที่ดีควรจะต้องมา พลาดมากเลยมันพลาดมากจริงๆ
นี่คืออะไร พยายามจะบัฟฉันใช่ไหม
คือต้องมาอีกทริปหนึ่งต้องขึ้นอ่ะ
สามีพยายามจะบัฟหนูว่าเสียใจอ่ะ เดี๋ยวมาถามบ้านอื่นกันบ้างนะคะ ว่าขึ้นบอลลูนแล้วเป็นยังไงบ้างวิวข้างบนมองลงมาเป็นยังไงบ้างพี่ก็
สวย
สวย
คือไม่ได้
มาก
สวยมาก
ขึ้น
มองขึ้นไปก็จะเห็นบอลลูนข้างๆเนาะมีหลายอัน
มันขึ้นแล้วมันก็แบบพระอาทิตย์ขึ้นพอดีอะไรอย่าง
พระอาทิตย์ขึ้นพอดี
ใช่ค่ะแบบ
งี้ใช่
มัน
ท้องฟ้าแบบเป็นแบบ
มันก็จะสวย ใช่
ส้มๆชมพูชม
แต่ก็ตอนลงมี
มีแบบ
ให้หวาดเสียวนิดนึง <laughs> เพราะตอนแรกจะไป landing บนไร่ชาเขาเขาก็
อ่า แบบเสียวเล่นๆนิดหน่อย <laughs>
อ๋อคือจะไปทับต้นไม้
เลยต้องเบรกไว้ก่อนใช่ครับต้นไม้ครับ
ใช่ค่ะตอนแรกเราอยู่บนต้นไม้
ก็เลยต้องแบบเบรกก่อนแล้วก็ให้คนมาดึงออกมา
อ่า
เอ้ยมันต้องอย่างนี้แหละถึงสนุก
มีสีสันค่ะ
ลำของแม่พี่ก็เหมือนกันเกือบจะลงบ่อบัว
<laughs>
<laughs> แต่เขา land เก่งมากเขาไป land แบบข้างบ่อบัวพอดีเลย
อ่าใช่ค่ะ
อ่
<laughs> ให้
ของเราก็
า
แบบว่า
คล้ายๆกัน
เขาคงจะตั้งใจให้เราได้ตื่นเต้นไม่งั้น
อ่
อ่าใช
น่าจะไม่ส่นุก
า
จะได้มีเรื่องให้ไปเล่าต่อ
ถูกต้องถูกต้อง
อ่าใช่มีคอนเทนต์ทำค่ะถ่ายอ่า
ไม่งั้นจะราบเรียบเกินไป
ใช่
ค่ะขึ้นไป
ก็เป็นครั้งแรกของเราเนาะ
ใช่ครั้งแรกมากเลยค่ะสวยมาก
ถ้าเกิดให้มาเองก็คงจะไม่ได้คิดจะมา แต่ว่าคือแบบดีมากเลยที่เขาจัดให้มาอะไรเงี้ยเพราะเป็นแบบประสบการณ์ที่ดีมาก
เออหอยแมงภู่อบ
ทุกคน
หอยแมงภู่อบ
เพิ่งกินข้าวเช้ายังอิ่มเลยบุฟเฟ่ที่โรง่แรมอาหารเยอะมากเพิ่งกินไปเมื่อประมาณ2ชั่วโมงที่แล้วนะคะ 2ชั่วโมงถัดมาอาหารก็คือเต็มโต๊ะอีกแล้ว
ใช เออใช่ ใช่ น่าทานหมดเลยเนาะเนาะ
นี่มันทิปตัวแตกนี่นะคือคุยกับทีมงานเขาบอกว่าเขาพยายามเลือกสรรร้านอาหารที่ดีที่สุดในเชียงราย
ที่ดีที่สุด เออให้ทริปนี้เออเออ
ให้เราทานทุกร้าน โรงแรมที่พักก็คือพยายามเลือกสรรที่ดีที่สุด
โอ้ happy มาก happy มาก
ในเชียงรายให้เราพัก อันนี้คือร้าน
ทริปตัวแตก
อาหารอะไรนะชีวิตธรรมดา
ชีวิตธรรมดานี่แต่ของ
แต่ร้านอาหารเนี่ยไม่ธรรมดาเลยเพราะว่าสวยมาก
ธรรมดา สวย นี่เขาแยกเหรอสาหร่าย
ทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ต้องรีบมาย่อยด่วนนะคะเพราะว่ามันจุกไปหมดตอนนี้นะคะคือเราก็กลับมาที่สิงห์ปาร์คนะคะแต่ว่าตอนนี้เราก็คือกลับมาในตอนกลางวันที่เราจะได้เห็นทุกอย่างอย่างชัดเจนนะคะแล้วเขาก็จะพาเรานะคะไปทัวร์ไร่นะคะในนี้กันไปดูกันค่ะ
นานาพันธุ์นะครับครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าด้านในพื้นที่ 8,700 ไร่จะมีอะไรมั่งนะครับเดี๋ยวในจุดจอดจุดแรกเราท่านหน้านะครับ
เมื่อกี้เนี้ยบนรถเนี่ยเขาก็ได้มีบรรยายเกี่ยวกับข้อมูลของสิงห์ปาร์คนะคะนั่นก็คือว่าที่นี่เนี่ยเป็นแบบแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรช่วยสร้างรายได้เนี่ยให้กับบุคคลในชุมชนเนี่ยกว่าพันครอบครัวเลยนะคะเป็นอะไรที่น่ายกย่องมากนะคะ <laughs> ในนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าเขามีปลูกอะไรหลายอย่างแต่ว่าจุดแรกที่เขาพาเราลงเนี่ยคือบ่อหงส์ค่ะทุกคน อุ้ยเอ็นดู หงส์ดำด้วยมีหงส์สีดำด้วยทางนี้ทางนี้
ตากแดดเยอะไง
อะไรนะอะไรนะผู้หงส์ดำเพราะอะไรนะ
หงส์ดำเพราะมันตากแดดเยอะ
<laughs> สนใจเขาหน่อยเขาเล่นมุก คือไร่ชานะคะเห็นป้าที่เป็นขั้นบันไดแล้วก็เขามีให้เล่น ATV ตรงไร่ชาด้วยนะคะแบบว่า ขี่ขึ้นขี่ลงขี่คดเคี้ยวเลี้ยวรถนะคะ <laughs> จุดนี้นะคะเขาก็มาจอดพาเราลงเป็นสวนสัตว์ค่ะทุกคนที่นี่มี mini zoo ด้วยดูสิ นี่มันอะไรกันเนี่ยเฮ้ย น้องยีราฟอ่ะ ดูสิเอ็นดูน้องอุ้ยนางกินใหญ่เลยหิวสินะ หิวใช่ไหมล่ะ อุ้ยนางร้องด้วยอ่ะอ๋อน้องม้าร้องเหรอข้างล่างก็จะมีน้องม้าด้วยนะคะ น้องมาลายนี่ฮัลโหลน้องมาลายทักทายกับกล้องหน่อยเร็วยูฮู ยูฮู โอ้โหรู้มุมรู้มุม <laughs> ตอนนี้นะคะเรามาอีกมุมหนึ่งซึ่งจะมีน้องกระต่ายค่ะ เดี๋ยวก่อนกลับกล้องก่อน อ่ะอยู่ไหนอะเฮ้ยฮัลโหล เธออยู่ไหนฉันมองไม่เห็นเธอในกล้อง ทำไมกล้องมันถ่ายไม่เห็น ทำไมฉันไม่สามารถถ่ายเธอได้ไหนเล่าสิ เอ้ยร้องด้วยอะ ไม่กัดเนาะ ไม่กัดใช่ไหม เอ็นดูอ่ะเขามีอาหารให้ไหมอ่ะ ว่าไงคะ ว่าไงคะแบะ แบะ อุ้ยเพิ่งรู้ในนี้มีแบบสวนสัตว์ด้วยอ่ะเอ็นดู mini zoo น่ารักจริงๆมีจุดอื่นด้วยนะคะมีหลายจุดเลยแต่เราอาจจะเดินได้ไม่ทั่วเนาะเห็นเมื่อกี้มีม้าแคระมีอะไรอย่างงี้ด้วยอ่ะ โอ้โหโอ้โห เออ สวยจังเลย อันนี้นะคะก็เป็นส่วนของไร่ชาเหมือนกันนะคะแต่ว่าเป็นชาไทยนะทริปนี้ชอบอะไรมากที่สุดคะ
ชอบมากที่สุดก็ชอบขึ้นบอลลูนครับผมแล้วก็ชอบเทศกาลดนตรี โดยส่วนตัวแล้วอะครับเป็นคนที่ไม่ค่อยไปเทศกาลดนตรีแบบนี้อยู่แล้ว ชีวิตไม่ได้แบบใช้ชีวิตปกติแล้วก็เข้านอนเลย ถ้าเกิดว่าทางสิงห์เขาไม่มีจัดกิจกรรมแบบนี้อะครับผมก็คงไม่ได้มีโอกาสมาอะไรแบบนี้
ประทับใจในสิ่งที่สิงห์บริการเรา คือไม่คิดว่าเขาจะให้การพักผ่อนแล้วก็บริการที่ดีเยี่ยมขนาดนี้ มันประทับใจมากครับครับ
จริง มีคนคอยอยู่ดูแลเราตลอดเวลาเลยอยากได้แว่นกันแดดปุ๊บแว่นกันแดดยื่นให้อย่างนี้เลย เมื่อเช้านี้นะคะทางทีมก็ยังอุตส่าห์พาเราไปเที่ยววัดร่องขุ่นนะคะกันก่อนกลับสวยมาก recommend มากอยากให้ไปสวยจริงๆนะคะแล้วก็ยังจะอุตส่าห์พาเราเนี่ยมาทานอาหารที่นี่นะคะก่อนขึ้นเครื่องกลับบ้านอีกด้วยนะคะนั่นก็คือร้านหอมจันทร์ซึ่งคนเชียงรายเนี่ยเขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยเป็นร้านลับของเชียงรายค่ะ ชอบอะไรมากที่สุดในทริปนี้คะ
โอ้จริงๆประทับใจทุกอย่างเลยครับทั้งพี่ๆ
อืม
staff ดูแลเป็นอย่างดีหรือเพื่อนๆร่วมทริปเราได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆเพื่อนบ้านอะไรก็ได้ connection ได้อะไรที่เป็นลูกบ้านของสิงห์
อืม อื่น
เอสเตทเหมือนกัน
ๆอ๋อ
ใช่ครับ
ชอบแบบโดยรวมก็คือชอบทุกอย่างเลย แต่ว่าถ้าพิเศษสุดก็น่าจะเป็นขึ้นบอลลูนค่ะเพราะว่ามันไม่ได้เป็นโอกาสบ่อยๆที่เราจะได้ขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
รู้สึกยังไง
แล้วมันรู้สึกว่าแบบ exclusive สุดๆ แบบว่าเห็นวิวแบบ panoramic view อะไรเงี้ยแล้วคือวิวสวย คุ้มค่ากับการตื่นตี 5ไปดูมากค่ะ
ชอบอะไรมากที่สุดในทริปนี้คะ
คำตอบเดิมค่ะคุณโบวี่ <laughs>
เฮ้ย กลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้วยังไม่อยากกลับเลย ถึงสนามบินแม่ฟ้าหลวงแล้วนะคะสำหรับใครที่อยากมาเป็นลูกบ้านของสิงห์ เอสเตทบ้างนะคะก็สามารถเข้าไปชมโครงการของเขาได้เลยนะคะมีทั้งที่เป็นคอนโดแล้วก็โครงการบ้านนะคะภายใต้คอนเซปต์ที่ best in class สุดๆเลยค่ะและสำหรับใครที่ชอบเที่ยวนะคะเขาก็ยังมีโรงแรมในเครือด้วยนะเป็นโรงแรมเครือ S Hotel and Resort นะคะสำหรับทริปหน้าทั้งสิงห์ เอสเตทเขาจะพาลูกบ้านไปทำกิจกรรม Exclusive อะไรนะคะก็สามารถติดตามได้ที่ Facebook นี้เลยค่ะไปก่อนนะกลับกรุงเทพแล้ว bye bye
So go ahead and just spin, yeah, spin for me. Won't you?